อัตตาหิ อัตโน นาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอังคาร วันอังคารวันที่ สิบแปด เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม เมืองเกินร้อยหรือว่าจังหวัดร้อยเอ็ด เป็น สถานที่พำนักของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ก่อนที่องค์หลวงปู่จะได้รับนิมนต์ไปอยู่ที่เมืองกาฬสินธุ์นี่แหละครับผม เพราะฉะนั้นเมืองร้อยเอ็ด จะมีวัดวาอารามที่องค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทท่านโท ท่าน เรียกว่าจะไปมาหาสู่กับ วัดที่ท่านเคยพำนักที่เมืองเกินร้อยอยู่เป็นระยะระยะนั่นเอง วัดที่วัดที่ท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทเคยพำนักอยู่ แล้วก็ ท่านเป็นครูสอนนักธรรมด้วยนั่นเอง นั่นก็คือวัดสันติวิหาร ต ธงชัย เอ่อ ธงธานี อ ทวัชบุรี จ ร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับผม ในสมัยอดีตนั้นหลังจากองค์หลวงปู่ พระมหาศิลาสิริจันโท ท่านได้ จบเรียนธรรมชั้นสูงแล้วนะครับผม ท่านได้มาพำนักอยู่ที่วัดสันติวิหาร ตำบลธงธานี อำเภอธวัชบุรี เมืองเกินร้อยแห่งนี้นะครับผม โดยมีพระเดชพระคุณ หลวงปู่สมาน พระอริยสงฆ์ แห่งวัดสันติวิหาร ซึ่งองค์หลวงปู่สมานนั้นถือว่าท่าน ได้เป็น พระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าที่กราบได้สนิทใจเป็นเนื้อนาบุญของโลกในยุคนั้นนั่นเอง ท่านหลวงปู่สมานท่าน มาสร้าง วัดสันติวิหาร ที่ตำบล ธงธานี อำเภอธวัชบุรีเมืองร้อยเอ็ดขึ้นมานั่นเอง ซึ่งสมัยก่อนนั้นเป็นป่าช้ารกชัฏนั่นเองนะครับผม สมัยที่หลวงปู่พระมหาศิลาพำนักอยู่ที่วัดสันติวิหารแห่งนี้ องค์หลวงปู่ท่านก็ยังได้ยังเป็นครูสอนนักธรรมให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรในวัดด้วยนั่นเอง ในห่วงช่วงเวลาผ่านมาต่อมาสมณเณรรูปหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดวัดสันติวิหารแห่งนี้ นั่นก็คือองค์หลวงพ่อ พระมหาชำนินั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาทายาททางธรรมองค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทด้วยนั่นเอง เพราะว่านอกจากจะรับการถ่ายทอดทางด้าน นักธรรมแล้ว อักขระเวทมนต์คาถาต่างๆก็ได้รับการถ่ายทอดไปสู่ หลวงพ่อชำนิหรือว่าสมณเณรชำนิด้วยนั่นเองนะครับผม ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนิ หรือองค์หลวงพ่อพระมหาชำนินี้ไม่ธรรมดานะครับผม เป็นพระผู้ที่องค์ท่านนั้น เป็นพระสุปฏิปันโนที่กราบได้สนิทใจอีกรูปหนึ่งนั่นเอง เรียกว่าเชี่ยวชาญทั้งด้านวิปัสสนากรรมฐานก็ดีทรงอภิญญาจิตก็ดีอักขระเลขยันต์แล้วก็พระพุทธมนต์พระพุทธเวทที่ได้รับการถ่ายทอด จากองค์หลวงปู่เจ้าคุณพระมหาศิลาสิริจันโทแทบทั้งหมดด้วยนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นวัดสันติวิหาร จึงมีความผูกพันกับองค์ท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทเป็นที่ยิ่งนักนั่นเองนะครับผม ยามมีเวลาว่างองค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทก็จะ มาพำนักที่วัดสันติวิหารนี่แหละครับผม ท่านหลวงพ่อพระมหาชำนิเจ้าอาวาสท่านก็จะดูแลอุปถากหลวงปู่เป็นกรณีพิเศษด้วยนั่นเอง แล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งในวัดสันติวิหาร ซึ่งสร้างขึ้นบนป่าช้ารกชัดโดยหลวงปู่สมาน เป็นผู้บุกเบิกสร้างวัดสำคัญนี้ขึ้นมาท่ามกลางป่าช้านี่แหละครับผม ซึ่งไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามากล้ำกลายมากนักนั่นเอง องค์หลวงปู่สมาน เพื่อเอ่อองค์ท่านได้สร้าง สิงหสิงหราชขึ้นมาหรือว่า พญาศรีหราชนี้ขึ้นมาประดิษฐานภายในวัดด้วยนั่นเองนะครับผม องค์หลวงปู่สมานท่านได้ลงอักขระเลขยันต์ รอบ สิงหราชเอาไว้นะครับผม ปรากฏว่า ใครที่จะยามดึกดื่นค่ำคืนชาวบ้านก็จะได้ยินเสียงสิงหราชนี้ วิ่งตรวจรอบวัด สันติวิหาร เป็นครั้งคราวเป็นที่เกรงขามของบรรดาผู้ที่คิดที่จะเข้ามาขุดค้นในป่าช้าแห่งนี้หรือจะว่าจะมามั่วสุม ในป่าช้าในวัดสันติวิหารแห่งนี้จึงเป็นที่กล่าวขานกันเป็นที่ยิ่งนักไม่กล้าเข้ามาซ่องสุมหรือว่า กล้ำกลายเข้ามายามดึกดื่นค่ำคืนนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นสิงหราช ของหลวงปู่สมานจึงมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักลงอักขระเลขยันต์เต็มไปหมดนี่แหละครับผม ทำให้เป็นที่เกรงขามของผู้ที่จะเข้ามามั่วสุมหรือว่าคิดที่จะมาขุดค้น สมบัติในป่าช้ายามค่ำคืนเป็นที่ยิ่งนักนั่นเองไม่กล้ากล้ำกลายเข้ามาเลยนะครับผม เมื่อช่วงเดือนมิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั้น พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระมหาชำนิเจ้าอาวาสท่านได้กราบนมัสการปรึกษาหารือกับครูบาอาจารย์ของท่านก็คือหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระมหาศิลาสิริจันโทจะดำริสร้างสิงหราชขึ้นมาเนี่ยแหละครับผมเพื่อให้ศรัทธาญาติโยม ได้มีวัตถุมงคลที่ของดีของวิเศษปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเคสถานบ้านเรือนของท่านนั้นๆนั่นก็คือการดำริสร้าง สิงหราชขึ้นมาในยุคของ หลวงพ่อพระมหาชำนินั่นเองนะครับผม โดยใช้ต้นแบบสิงหราช สิงหเดโช ที่องค์หลวงปู่สมานได้สร้างเอาไว้ในสมัยช่วงสร้างวัดสันติวิหารขึ้นมาระยะแรกๆนั่นเองนะครับผม เรียกว่าเป็นต้นแบบในการสร้างสิงหราชของหลวงพ่อพระมหาชำนินั่นเอง เราจะเห็นความงดงามและเข้มขลังของสิงหราช ที่ประดิษฐานในวัดสันติวิหารนี่แหละครับผมอักขระเลขยันต์ต่างๆนั้น เรียกว่างดงามตาและเข้มขลังยิ่งนักนั่นเอง สิงหราชหรือว่าพญาสิงโตนี้ถือว่าเป็น ราชาแห่งป่าแห่งสัตว์ป่านั่นเองนะครับผมเมื่อยามใดที่คำรามขึ้นมานี้เสียงกึกก้องไปทั่ว ปฐพีของป่านั้นๆบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายเรียกว่าเกรงกลัวบารมีอำนาจยิ่งนักนั่นเองนะครับผม เราจะเห็นว่า สิงโตหรือว่าพญาสิงหราชนั้นมีความสง่างาม และถ้าเป็นสิงโตสิงหราช เพศผู้ด้วยยิ่งมีมหาอำนาจตบะบารมีและเสน่ห์เมตตามหานิยม เรียกว่าแฟนแยะนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นการดำริสร้าง สิงหราชของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาชำนิขึ้นมานี้จึงเป็นที่หมายปองและปรารถนาของผู้รู้ทั้งทางใกล้และทางไกลยิ่งนักนั่นเอง พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ท่านก็เมตตาโปรด อธิษฐานจิตให้กับสิงหราชที่ องค์พระมหาชำนิลูกศิษย์ของท่านได้สร้างขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษด้วยนั่นเองนะครับผม เราจะเห็นภาพที่เป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจของเรายิ่งนัก นั่นก็คือองค์หลวงพ่อพระมหาชำนิ ท่านได้เข้ากราบนมัสการนิมนต์หลวงปู่พระมหาศิลา นั่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จัดกิจกรรม นี้เพื่อวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเจดีย์บูรพาจารย์ขึ้นในวัดสันติวิหารนั่นเองนะครับผม สิ่งมงคลที่ประดิษฐานในวัด ในวัดสำคัญแห่งนี้สันติวิหารนี่แหละครับผมนั่นก็คือองค์พระมหาเจดีย์ ข้าวเปลือกนั่นเองนะครับผมงดงามตายิ่งนักนั่นเอง เจดีย์ ทำด้วย ข้าวเปลือกจะเห็นว่านั่นนั่นคือความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จนนั่นเองนะครับผม ความงดงามตบะบารมี องค์ งดงามตบะบารมีของ สิงหราชนี้เราจะเห็นท่วงท่าใบหน้านี่แหละครับผม เป็นที่เกรงขามยิ่งนักนั่นเอง เมื่อเห็นสิงหราชนึกถึงสมัยก่อนหลายสิบปีมีผู้ที่รู้จักท่านหนึ่ง ท่านได้นำเอา เป็นเครื่องราง ประเภทเดียวกับสิงห์นี่แหละครับผมอาราธนาเอาไว้ในรถจอดไว้หน้าบ้าน ปรากฏว่า เกิดเป็นที่เลื่องลือเพราะว่ายามดึกดื่นเที่ยงคืนนั้น มี มนุษย์ยามวิกาลได้ไปวนวนวนรอบรถเพื่อที่จะ ประสงค์ร้ายงัดแงะนั่นเอง เกิดเหตุอัศจรรย์เป็นที่กล่าวขานกันว่าเห็น สิงโตนี่แหละครับผม อยู่ในรถ มองและคำรามออกมาทำให้ต้องเรียกว่าใส่เกียร์หมากันเรียกว่าจ้าละวันนั่นเองแล้วก็กล่าวขานกันว่ามีบางสิ่งบางอย่างปกปักรักษาคุ้มครองรถของท่านนั้นเอาไว้ท่านก็มาเล่าให้ฟังอันนี้มันหลายสิบปีเป็นความเชื่อศรัทธาส่วนบุคคลนั่นเองนะครับผม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางศรัทธาญาติโยมได้จัดพิธีอันเป็นมงคล อายุวัฒนมงคล ห้าสิบสาม ปี แด่หลวงพ่อพระมหาชำนิเจ้าอาวาสวัดสันติวิหาร เพราะฉะนั้นปีนี้ปี หกแปด อายุวัฒนมงคลองค์หลวงพ่อก็ ห้าสิบสี่ ปีนะครับผม การปลุกเสกพิธีพุทธาภิเษกสิงหราชนี้ได้จัดขึ้นเป็นสองวาระ วาระแรกปลุกเสกในวันที่ สิบแปด เดือนมิถุนายน ปี หกเจ็ด วาระที่สอง สิบแปด กรกฎาคม ปี หกเจ็ด นั่นเอง เราจะเห็นการจัดพิธีกรรมนี้ตามแบบฉบับโบราณโบราณนะครับผม เห็นแล้วงดงามตายิ่งนัก หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่นั่งอธิษฐานจิตนี่แหละครับผม ในบริเวณในวัดสันติวิหารแห่งนี้นั่นเอง สิงหราชจำลองสร้างทั้งหมดสามทราบว่าสามร้อยมีเพียงสามร้อยนะครับผม เป็นเนื้อสำริดล้วนๆนั่นเองนะครับผมคำว่าเนื้อสำริดจะมีความหมายยิ่งนัก หมายถึงสำริดที่เดช มีตบะบารมีอำนาจวาสนา สำริดที่ผลก็คือบังเกิดผล โภคทรัพย์แก้วแหวนเงินทอง ไหลมาเทมาไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จน ปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ได้ผลสมดังใจนึก อันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลด้วยนั่นเองนะครับผม หลายๆท่านได้ทำบุญอาราธนาไปติดเนื้อติดตัวก็มี ประดิษฐานอย่างแก่สถานบ้านเรือนที่พักอาศัยวิมานของท่านนั้นๆ แล้วก็ร้านค้าของท่านนั้นๆ จะได้ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง แล้วก็บางท่านนำไปประดิษฐานอยู่ในยวดยานพาหนะของตนเอง ก็หวังผลทางด้านสัมฤทธิเดช สัมฤทธิผล ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เคสถานบ้านเรือนที่พักอาศัยร้านค้าและยานพาหนะของท่านนั้นๆนั่นเองนะครับผมสามเพียงสามร้อยเนื้อสำริดเรียกว่าเมื่อเทียบกับศรัทธาความต้องการนั้น ก็ถือว่าไม่มากนะครับผม สร้างได้น้อยเต็มทีนั่นเอง เราจะเห็นการ บูชาปลุกเสก แล้วก็อาราธนาพระเดชพระคุณ หลวงปู่สมานนี่แหละครับผม ซึ่งองค์หลวงปู่นั้นเป็นผู้สร้างวัดนี้ขึ้นมา จากป่าช้ารกชัฏแต่โบราณโบราณ แล้วก็สร้าง สิงหราชนี้ขึ้นมานะครับผม ทำให้อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าสมัยก่อนนั้น คนได้ยินเสียงยามค่ำคืนได้ยินเสียงนี่แหละครับผม สิงหราชนี้วิ่งตรวจตรารอบวัดนั่นเอง จึงเป็นที่เกรง ขามของผู้ที่จะเข้ามา มั่วสุมหรือว่าจะเข้ามาในทางที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับผม เราจะเห็นความงามของบายสี เป็นศิลปะของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืองดงามตาสืบทอด มาแต่โบราณโบราณนะครับผมเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษแต่โบราณโบราณที่ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานได้สืบทอดการสร้างศิลปะอันงดงามนี้ขึ้นมาด้วยนั่นเอง ท่านใดที่มี วัตถุอาถรรพ์วัตถุมงคลทิพย์สิงหราชนี้จะนำติดเนื้อติดตัว เลี่ยมสวยๆติดเนื้อติดตัวก็ได้นะครับผม ปกป้องคุ้มครองภัยให้ตนเอง เรียกโชคเรียกลาภ ให้ตนเองเรียกว่าเป็นของดีของวิเศษ ที่หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทเอาไว้ให้ด้วยนั่นเองนะครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนแม้จะ แสงตะวันจะมืดมิดแต่แสงสว่างของพิธีกรรมนั้น ดูแล้ว รุ่งเรืองเจิดจ้าสว่างไสว ทั้ง ในพิธีงานและก็สว่างไสว ในดวงใจของเราเป็นที่ยิ่งนักนั่นเอง ภาพอันเป็นมงคลหาชมได้ยากนะครับผมแม้เวลาจะเป็น ยามดึกดื่นค่ำคืนปานใด พระคุณเจ้าผู้ทรงศีลทรงธรรม ท่านก็ได้เมตตา มอบ สิ่งที่เป็นมงคลให้แก่ผู้ที่ศรัทธานั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้น ผู้ที่ศรัทธาจึงเชื่อมั่นในความเข้มขลังของสิงหราชจำลองนี้เป็นที่ยิ่งนักนั่นเองได้พากันเสาะแสวงหาเพื่อตนเองครอบครัวคนที่ตนรักเคสถานบ้านเรือนและมอบเป็นของขวัญของวิเศษให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตนเคารพนับถือด้วยนั่นเอง องค์สิงหราช ที่สร้างเมื่อปีที่แล้วเราจะเห็นใบหน้าแววตานั้น มีตบะบารมีอำนาจยิ่งนักเองการอ้าปากคือการคำราม แสดงถึงพลัง และพร้อมที่จะ ตะปบเหยื่อกินเหยื่อคือหากินขึ้นหากินขึ้นหากินคล่อง หากินก็ต้องได้กินเป็น เคล็ดไม่ลับนั่นเองนะครับผม เมื่อมองดูทางด้านหลังก็จะเห็นความงดงาม ศิลปะ ที่สวยงาม และ เราจะเห็นว่าสิงหราชนั้นอ่อนช้อย พริ้วเหมือนมีชีวิตจิตใจด้วยนั่นเอง เมื่อชมด้านข้างก็จะเห็นความงามทั้งศาสตร์และศิลป์นี่แหละครับผม เมื่อพลิกดูที่ฐาน จะมีข้อความเป็นนามของวัดวัดสันติวิหารจ ร้อยเอ็ดพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม และก็มีหมายเลขกำกับด้วยนั่นเอง นำชัย นำชัยนี้ องค์ไหนที่มีคำว่านำชัยนั่นหมายถึงว่า จะได้รับมอบแจกเป็นกรณีพิเศษนั่นเองนำโชคชัยชนะ มาสู่ผู้ที่ครอบครองนั่นเองนะครับผมนำโภคทรัพย์โชคลาภมาสู่ผู้ที่ครอบครองนั่นเอง ความกว้างของฐาน เฉพาะฐานที่ประดิษฐานองค์สิงหราชนี้กว้างสองเซนติเมตรกำลังงามนะครับผม วัดฐาน ถ้าเราวัดเอาเอาคิดเป็นความสูงของฐานล่างเนี่ยนะครับผมก็ประมาณ สองจุดแปด เซนติเมตร โดยประมาณนะครับผม ไม่เล็กไม่ใหญ่ ตั้งประดิษฐานในสถานที่ใดเขตสถานบ้านเรือนวิมานที่พักอาศัยร้านค้างดงามตายิ่งนัก ความหนาของฐานล่างก็ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับผม ครึ่งเซนติเมตรเราได้กำไรเนื้อนั่นเอง เนื้อสำริดนี่แหละครับผม เดี๋ยวลงกล้องชม อของจริงไปพร้อมๆกันนะครับผม ญาติผู้เป็นเจ้าของที่นำมามอบให้แอดมิน นำเสนอ ลงรายการนี้ใส่ถุงพลาสติกมานะครับผม เนื้อสุกปรังดุจทองคำนี่แหละครับผม สิงหราช ถือว่าเป็น เจ้าแห่งป่านั่นเอง ชมความงาม ทั้งศาสตร์และศิลป์นี่แหละครับผม หน้าตาดุดัน อ้าปากงับเหยื่อ เป็นที่เกรงขามของศัตรูหมู่มาร เห็นเส้นขน ของสิงหราชพริ้วอ่อนไหวมีมิติมุมมองให้เราได้ชมนั่นเอง เนื้อสำริด เป็นเนื้อโลหะผสม ที่ สร้างไม่ง่ายนักนั่นเอง มีเพียงแค่สามร้อยเท่านั้นเองนะครับผม เป็นเสน่ห์มหานิยม เพราะฉะนั้นสิงหราช ตัวผู้ จึงมีแฟนมากมายนั่นเอง รอบแท่นรอบฐาน อุดมมงคลไปด้วยอักขระเลขยันต์นี่แหละครับผม เดี๋ยวลงชมภาพรวมไปพร้อมๆกันนะครับผม จะชัดเจนกว่านั่นเอง ท่านใดที่มี เอาเอาไว้ก็ใส่ครอบแก้วนะครับผม มีครอบแก้วตามร้าน เครื่องสังฆภัณฑ์นี่แหละครับผม รักษาสภาพเอาไว้ ยี่สิบสามสิบ ปีก็ยังสวยสดงดงามดังเดิมนั่นเอง อุดมมงคลไปด้วยอักขระเลขยันต์ ดูแล้วเข้มขลังนี่แหละครับผม วัดสันติวิหารจอร้อยเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเลขไทย แล้วก็มีหมายเลขกำกับเป็นเลขไทยเช่นกันนำชัยนั่นเอง ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม เขาจะมีคาถาบูชาอยู่ด้วยนะครับผม ตัวผู้แน่นอนแล้วครับผม แฟนแยะนั่นเอง บทคาถาบูชาสั้นๆง่ายๆนะครับผม ท่านใดมีวัตถุมงคลทิพย์รุ่นนี้อยู่ก็จดจารึกและเซฟไว้ก็ดีนะครับผม ขอกราบราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมี แห่งองค์ หลวงพ่อพระมหาชำนิวัดสันติวิหาร ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรมหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสายไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองคำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่านขอกราบราธนานิมนต์ อำนาจเดชะบารมีบุญญาบารมีองค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาชำนิได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทิน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ